สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิ้วนะคะ มิ้วพาทุกท่านค่ะ มาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการในโซนจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นโครงการที่เงียบสงบน่าอยู่มากๆเลยนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าหมู่บ้านพรทิพย์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นโครงการที่เงียบสงบและก็น่าอยู่นะคะ ไม่พลุกพล่านจนเกินไป แต่ว่ายังอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ อยู่ใกล้กับทั้งตลาดนาวังนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านนาวังอีกด้วยค่ะ สามารถเดินทางได้สะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยานั่นเองค่ะ ตอนนี้อยากให้ทุกท่านค่ะ ตามมิวเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าน่าอยู่มากๆเลยไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังที่มิวพามาชมแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เลขที่ หนึ่งสี่หกทับเจ็ด ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่ง ชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบเจ็ดจุดสาม ตารางวานะคะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งมุมต่างๆได้ตามความชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ที่สามารถวางเป็นชุดรับแขก โซฟา โซฟารูปตัว L นะคะ อีกมุมหนึ่งก็สามารถวางเป็นชั้นวางทีวี ตู้โชว์ แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ซึ่งท่านสามารถใช้พื้นที่ในมุมนี้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ และถ้าเกิดเราเดินลึกไปต่อนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เราก็จะพบกับพื้นที่ที่เป็นห้องครัวนั่นเองนะคะ ซึ่งมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกไปรบกวนบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ซึ่งในห้องครัวมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ ทั้งส่วน top และก็เคาน์เตอร์ เอาไว้วางเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์สำหรับทำอาหารต่างๆค่ะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจาน ที่ห้องครัวค่ะ จะมีประตูที่สามารถเปิดเชื่อมต่อไปยังพื้นที่บริเวณด้านหลังและก็ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ หลังมุมทำให้มีพื้นที่รอบๆตัวบ้านที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ท่านสามารถต่อเติมพื้นที่บริเวณด้านข้างและก็รอบๆตัวบ้านนะคะ ให้เป็นพื้นที่ซักล้างแล้วก็ทำเป็นสวนสวยๆได้ค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้นะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ แล้วก็วางโต๊ะเครื่องแป้ง จะวางโต๊ะทำงานด้วยก็ยังได้นะคะ อีกมุมนึงสามารถวางชั้นวางทีวีค่ะ ไว้ที่บริเวณปลายเตียง ไว้ดูหนังในห้องได้ด้วยค่ะ และที่ห้อง Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการทำห้องสำหรับอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็สามารถวางโต๊ะทำงานไว้อีกมุมหนึ่งด้วยค่ะ และภายในห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการทำห้องอาบน้ำไว้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ท่านยังสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าเกิดท่านไหนที่จะใช้ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องทำงาน ทำเป็น home theater หรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ ที่ห้องนี้จะมีกระจกบานสไลด์นะคะ หรือว่าหน้าต่างถึง สาม ด้านด้วยกันค่ะ ทำให้สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน และก็ยังสามารถเปิดกระจกเพื่อระบายอากาศได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะ และที่บ้านนี้ค่ะยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ อยู่บริเวณตรงกลางของตัวบ้านนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการทำห้องสำหรับอาบน้ำไว้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพรทิพย์ เริ่มต้นที่บริเวณทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยา จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอย เก้า ขับตามทางเข้าไปในซอยอีก ห้าร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายเข้ามาดูสถานที่จริงกันได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมให้คำแนะนำที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็มีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ที่อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันค่ะ ส่วน อี พี หน้านุชจะพาไปชมโครงการไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ